หน่วยที่หนึ่ง การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง หนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิต สอง มัธยฐาน สาม ฐานนิยม สี่ ข้อสังเกตและหลักเกณฑ์ที่สำคัญในการใช้ค่ากลางชนิดต่างๆ ในหน่วยที่หนึ่งเราจะเรียนทั้งหมดสี่หัวข้อครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต คือผลบวกของตัวเลขทุกตัวของสมาชิก แล้วนำไปหารด้วยจำนวนสมาชิกที่นำมาบวก สัญลักษณ์ มิว และ x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ เราจะใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วน n ตัวอย่าง จากการสอบถามราคาขายปีกเนื้อไก่จากแหล่งขาย สิบ แห่ง ทั้งจากตลาดสดและจากห้างสรรพสินค้า ปรากฏว่าราคาขายแตกต่างกัน ดังนี้ เจ็ดสิบหก แปดสิบสี่ แปดสิบหก เจ็ดสิบหก แปดสิบหก เจ็ดสิบสอง เก้าสิบ แปดสิบแปด เจ็ดสิบสี่ แปดสิบแปด จงหาราคาเฉลี่ยของเนื้อไก่ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ เราจะใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา xi ส่วน n นะครับ จากโจทย์ให้มาว่านะข้อมูลก็คือ เจ็ดสิบหก นะครับ จนถึง แปดสิบแปด นะครับ ตรงนี้จะมีทั้งหมดจำนวนทั้งหมดนะครับ สิบ จำนวน เราก็เอาจำนวนทั้งหมดมาบวกกัน เสร็จแล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบหก บวกกับ แปดสิบสี่ บวก แปดสิบหก บวก เจ็ดสิบหก บวก แปดสิบหก บวก เจ็ดสิบสอง บวก เก้าสิบ บวก แปดสิบแปด บวก เจ็ดสิบสี่ และบวก แปดสิบแปด นะครับ อันนี้ก็คือ ซิกมา x นะครับ ส่วน n ก็คือเท่ากับ สิบ ก็นำมาหารครับ ก็จะได้ว่า แปดร้อยยี่สิบ ส่วนด้วย สิบ ก็เท่ากับ แปดสิบสอง ข้อนี้เราจะตอบว่า ราคาเฉลี่ยของเนื้อไก่เท่ากับ แปดสิบสอง บาท ค่าเฉลี่ยเลขคณิตถ่วงน้ำหนัก เป็นการหาค่าเฉลี่ยที่ข้อมูลแต่ละค่ามีความสำคัญไม่เท่ากัน ตัวอย่างเช่น ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของราคาสินค้าชนิดเดียวกัน มีน้ำหนักหรือปริมาณขายต่างกัน อีกตัวอย่างหนึ่ง ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนสอบ ที่แต่ละวิชามีจำนวนหน่วยกิตไม่เท่ากัน เราจะใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา wi xi หารด้วย ซิกมา wi ตัวอย่างเช่น การสอบเข้าทำงานในหน่วยงานแห่งหนึ่ง ผู้สมัครต้องสอบวิชาเฉพาะตำแหน่ง วิชาความรู้ทั่วไป และสอบสัมภาษณ์ โดยให้ความสำคัญของแต่ละวิชาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ผู้สมัครต้องสอบได้คะแนนเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ คะแนน จึงจะได้รับการพิจารณาให้เข้าทำงาน ถ้ามานพสอบวิชาทั้งสามได้ เจ็ดสิบ คะแนน ห้าสิบห้า คะแนน และ แปดสิบ คะแนน ตามลำดับ มานพจะได้รับการพิจารณาให้เข้าทำงานในหน่วยงานแห่งนี้หรือไม่นะครับ วิธีการทำนะให้ xi นะครับเป็นคะแนน จากโจทย์จะได้ว่า x หนึ่ง เท่ากับ เจ็ดสิบ x สอง เท่ากับ ห้าสิบห้า x สาม เท่ากับ แปดสิบ และเราจะกำหนดให้ wi เป็นน้ำหนักความสำคัญนะครับ จากโจทย์จะบอกว่า ดับเบิลยู หนึ่ง เท่ากับ หกสิบ ดับเบิลยู สอง เท่ากับ ยี่สิบ ดับเบิลยู สาม เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ จากตรงนี้เราก็แทนค่าสูตรไปว่า x bar เท่ากับ sigma wi xi ส่วนด้วย sigma wi จากตรงนี้เราจะได้ว่า x bar จะเท่ากับ หกสิบ คูณ เจ็ดสิบ บวกกับ ยี่สิบ คูณ ห้าสิบห้า บวกกับ ยี่สิบ คูณ แปดสิบ หารด้วย หกสิบ บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบ หกสิบ กับ เจ็ดสิบ หกสิบ คือค่าของ W นะครับ หกสิบ คือค่าของ W นะครับ คูณกับ x หนึ่ง ก็คือ เจ็ดสิบ นะครับ เราจะบวกกันไปเรื่อยๆ ก็คือ w สอง คูณกับ x สอง w สาม คูณกับ x สาม นะครับ หารด้วย w นะครับ หารด้วย w i w i ก็คือ w หนึ่ง บวกกับ w สอง บวกด้วย w สาม ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ นะครับ ก็ได้ครับ หกสิบ บวกด้วย ยี่สิบ บวกด้วย ยี่สิบ นะครับ ก็จะได้ว่านะครับ หกพันเก้าร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ หกสิบเก้า เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ คะแนนเฉลี่ยของมานพก็จะเท่ากับ หกสิบเก้า คะแนน เราถึงสรุปได้ว่ามานพไม่ได้พิจารณานะครับ ไม่ได้รับการพิจารณาเข้าทำงานนะครับ เพราะคะแนนเฉลี่ยของทั้งสามวิชานะครับ ต่ำกว่า เจ็ดสิบ คะแนนนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ เราจะใช้สูตร x bar เท่ากับ sigma fi xi หารด้วย n โดยที่ x bar เท่ากับค่าเฉลี่ยเลขคณิต k คือค่าคงที่ f คือความถี่ x คือข้อมูล n คือจำนวนทั้งหมด ตัวอย่างเช่น จงหารายได้เฉลี่ยต่อเดือนของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน สี่สิบ คน จากข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้ดังนี้ รายได้ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แปดพันแปดร้อย เก้าพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งหมื่นห้าร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย จำนวนคน สองคน สามคน ห้าคน หกคน สิบสองคน แปดคน และ สี่คน ตามลำดับ นะครับ จากตรงนี้เราจะใช้ค่าสูตรว่า x bar นะครับ x bar เท่ากับ sigma f i x i ส่วนด้วย n นะครับ mu หรือ x bar คือตัวเดียวกันนะครับ mu นะครับ mu ตรงนี้นะครับกับ x bar ครับ x bar ตรงนี้นะครับคือตัวเดียวกัน นะครับ แล้วตรงนี้จะแทนค่าได้ว่านะครับ เอาสองนะครับ เอาสองตรงนี้นะครับไปคูณ นะครับจำนวนคนไปคูณกับรายได้นะครับ เสร็จแล้วก็บวกกันเรื่อยๆนะครับ สามไปคูณกับ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ห้าไปคูณกับ แปดพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็หกไปคูณกับ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน เท่าไหร่ เก้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สิบสอง ไปคูณกับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับ แล้วก็แปดไปคูณกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แล้วก็สี่ไปคูณกับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ จำนวนตรงนี้นะครับ ก็เอามาบวกกันทั้งหมด เสร็จแล้วหารด้วย นะครับ n n ในที่นี้ก็คือจำนวนทั้งหมด เราก็เอา เราก็เอา เราเอา สองนะครับ สองบวกนะครับ สองบวกกับสามบวกกับห้าบวกกับหกบวกสิบสองบวกแปดบวกสี่ นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาว่า สี่แสนหกพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ หารด้วยจำนวนหมดก็คือ สี่สิบ นะครับ จะได้คำตอบว่า อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ตรงนี้เราก็จะสรุปได้ว่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนของพนักงานบริษัทแห่งนี้คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า บาทครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไปจะเป็นอันตรภาคชั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น จงหารายได้เฉลี่ยต่อเดือน ของพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน สี่สิบ คน จากข้อมูลที่เก็บรวบรวมมาได้ดังนี้ เงินเดือน แปดพัน ถึง แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนพนักงาน สองคน เก้าพัน ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนพนักงาน สี่ คน หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีพนักงานจำนวน แปด คน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนพนักงาน สิบสองคน หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มี จำนวนพนักงาน เก้า คน หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนพนักงาน จำนวน ห้า คนนะครับ จากตรงนี้เราจะเห็น นะครับได้ว่าเป็นลักษณะของช่วงนะครับ เงินเดือนเนี่ยเป็นลักษณะของช่วง เราจะเรียกว่าเป็นลักษณะของอัตภาพชั้น นะครับ เป็นช่วงๆนะครับ ซึ่งมีอัตภาพชั้นเท่ากันนะครับจำนวนจะเท่ากัน นะครับ ตรงนี้เราจะได้ว่านะครับให้หาจำนวนของ จุดกึ่งกลางก่อนนะครับ จุดกึ่งกลางในที่นี้ก็คือเอา แปดพัน นะครับ แปดพัน ตรงนี้นะครับ ถึง แปดพัน เก้าร้อยเก้าสิบ เอามาบวกกันนะครับมาบวกกันนะครับบวกกันเสร็จแล้วหารสองนะครับก็จะได้ค่านี้ออกมาก็คือ แปดพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับก็คือหาค่ากึ่งกลางก่อนนะครับ ต่อไป เก้าพัน ถึง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เช่นเดียวกันเอามาบวกกันเสร็จแล้วก็หารสองออกมาก็จะเท่ากับนะครับ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับบวกกันแล้วก็หารสองก็จะได้ค่า จุดกลางนะครับพอได้ค่าจุดกลางมาแล้วนะครับตรงนี้เราก็พักไว้ก่อนนะครับเราก็มาดูที่ จำนวนของพนักงาน ค่าจุดกลางตรงนี้เราเรียกว่าค่า เอ็กซ์ ไอ นะครับส่วนพนักงานก็คือค่าของความ ความถี่นะครับจริงๆก็คือค่าของความถี่นะครับก็คือค่าของจำนวนทั้งหมดนะครับว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็เอา จำนวนพนักงานทั้งหมดนะครับบวกกันนะครับก็เอาสองบวกสี่บวกแปดบวกสิบสองบวก เก้าบวกห้าก็จะได้ค่าของ n นะครับซึ่งค่าของ n เท่ากับสี่สิบนะครับต่อไปเราจะหาค่าของ ซิกมา เอฟ ไอ เอ็กซ์ ไอ นะครับโดยการเอา ค่าแรกนะครับก็คือ แปดพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับคูณนะครับคูณกับสองนะครับก็คือคูณของจำนวนพนักงานนะครับก็จะได้ หนึ่งหมื่น หกพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับตรงนี้เราก็จะเอามาคูณทั้งหมดนะครับไล่ คูณไปเรื่อยๆนะครับก็จะเอาจุดกึ่งกลางคูณกับพนักงานก็จะได้ค่าของ F I X I นะครับพอได้ค่าตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาค่าตรงนี้ทั้งหมดนะครับเอามา บวกกันนะครับเอามาบวกกันก็จะได้ค่าทั้งหมดก็คือ สี่แสน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ จากตรงนี้เราก็จะได้ค่าของ sigma fi xi นะครับ แล้วก็มาแทนค่าสูตร x bar นะครับ ก็มิวก็คือ x bar นะครับ x bar x bar เท่ากับ สี่แสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ หารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือ n n ก็คือเท่าไหร่สี่สิบ นะครับ ก็ เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สรุปได้ว่าเงินเดือนเฉลี่ยต่อเดือนของพนักงานบริษัทนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดห้าสิบ บาทนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม กรณีการวิเคราะห์ข้อมูลชนิดเดียวกันที่มีหลาย ๆ ชุด เราจะใช้สูตร x bar เท่ากับ ซิกมา ni x bar i หารด้วย ซิกมา ni ตัวอย่างต่อไปนะครับ นักศึกษาระดับปวส ของวิทยาลัยแห่งหนึ่งจำนวน ห้า สาขาวิชา แต่ละสาขาวิชามีนักศึกษาจำนวน สี่สิบ สามสิบแปด สี่สิบสอง สามสิบเก้า และ สี่สิบเอ็ด ตามลำดับ ในการสอบวิชาสถิติ ผลปรากฏว่าคะแนนเฉลี่ยของนักศึกษาแต่ละห้องเป็น แปดสิบห้าจุดห้า เจ็ดสิบสองจุดห้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบเจ็ด ตามลำดับ จงหาคะแนนเฉลี่ยวิชาสถิติของนักศึกษาทั้งวิทยาลัยนี้ ตรงนี้เราจะใช้สูตรนะครับก็คือ x bar เท่ากับ sigma ni x bar หารด้วย sigma ni นะครับ ก็ จากในหนังสือก็คือ mu นะครับ ตัวนี้ก็คือ mu นะครับ หรือเราใช้ว่า x bar นะครับครูขอใช้ x bar นะครับ ก็แทนค่านะครับ แทนค่า แทนค่าที่นี้ก็คือเราจะเอาจำนวน sigma ni x bar i นะครับ ก็คือจำนวนนักศึกษาคูณกับคะแนนเฉลี่ย นะครับจำนวนนักศึกษา จำนวนแรกก็คือ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ จะมาคูณกับ แปดสิบห้าจุดห้า นะครับ ต่อไป สามสิบแปด คูณกับ เจ็ดสิบสองจุดห้า นะครับ บวกกับ สี่สิบสอง คูณกับ เจ็ดสิบสอง นะครับ บวกกับ สามสิบเก้า คูณกับ เจ็ดสิบห้า บวกกับ สี่สิบเอ็ด คูณกับ แปดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือจำนวนของนักศึกษาคูณกับค่าของคะแนนเฉลี่ย แล้วเอามาบวกกันนะครับ ก็จะได้ ซิกมา ni x bar นะครับ จะหารกับจำนวน ของนักศึกษาทั้งหมดนะครับ ก็คือเอา สี่สิบ นะครับ สี่สิบ บวกกับ สามสิบแปด บวกกับ สี่สิบสอง บวกกับ สามสิบเก้า บวกกับ สี่สิบเอ็ด นะครับนะตรงนี้เราก็เอามานำมาบวกกัน ก็จะได้ว่านะครับ ด้านบนก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด หารด้วยจำนวน n นะซิกมา n นะครับ ก็คือ สองร้อยนะครับก็คือ สองร้อย หารกันแล้วจะได้คำตอบออกมาก็คือ เจ็ดสิบแปดจุดสี่ห้าห้า นะครับ ตรงนี้เราก็จะสรุปได้ว่าคะแนนเฉลี่ยวิชาสถิติของนักศึกษาทั้งวิทยาลัยนี้จะเท่ากับ เจ็ดสิบแปดจุดสี่หก นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่า สี่จุดสี่ห้าห้า นะครับ จุดสี่ห้าห้า เราอ่าเราจะปัดนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ ห้า ขึ้นไป เราก็จะปัด เราจะใช้ทศนิยม สอง ตำแหน่ง ก็จะเลยจะได้คำตอบ คือ เจ็ดสิบแปดจุดสี่หก คะแนนนะครับ